It's hard to breathe with this weight on my shoulders. There's something dragging me down in this life.
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ พบกับผมหมอแมวในช่อง DOCMAW แบ่งปันนะครับ และในวันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของ iPad Air สี่ อีกเช่นเคย หลายๆคนนะครับที่ซื้อมาใช้งานหรือกำลังที่คิดจะซื้อ iPad Air สี่ มาใช้นะครับ ก็คงจะศึกษาหาข้อมูลมานะครับว่ามันมีสเปคยังไงนะครับ มี ซี พี ยู ตัวไหนความลื่นไหลเป็นยังไงขนาดจอเท่าไหร่นะครับ คุ้มค่ากับการใช้งานตอบโจทย์การใช้งานของเราไหม ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับกำลังหาข้อมูลอยู่ และหลังจากที่ผมได้ใช้ iPad Air สี่ มาระยะเวลาก็ สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้ผมได้เห็นทั้งข้อดีและข้อเสีย ซึ่งในวันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อเสียที่ผมพบใน iPad Air สี่ นะครับว่ามีอะไรบ้าง รวมไปถึงยังเป็นปัญหาของพี่ๆน้องๆนะครับที่ใช้ iPad Air สี่ เหมือนกันกับผมนะครับ แล้วก็โพสต์ในในเพจในกลุ่มต่างๆนะครับ แล้วเราก็มาแชร์หาประสบการณ์นะครับ หาคำตอบด้วยกันนะก็มีคนที่เจอปัญหาหลายๆอย่าง ซึ่งผมก็อาจจะไม่เจอเหมือนกับเขา แต่ผมก็จะนำมาพูดในคลิปนี้ด้วยนะครับ และสำหรับปัญหาที่เจอเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นปัญหาที่แบบเรื่องใหญ่โตนะครับ คือมันเป็นปัญหาที่เป็นเรื่องของการปรับตัวนะ เรื่องของการทำความเข้าใจกับมันนะครับ รวมไปถึงปัญหาบางอย่างก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้งานมากมาย แต่เราก็จะเอามาพูดทั้งหมดนะครับ เท่าที่เราได้เจอแล้วก็ได้ไปศึกษานะครับมาว่าแต่ละคนเจอปัญหาอะไรบ้าง และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาขออนุญาตคลิปนี้ก็มีสปอนเซอร์อีกแล้วครับผม สปอนเซอร์ก็คือร้านมีนาเบเกอรี่นะครับ มีนาเบเกอรี่แฮนด์เมดนะ รับทำขนมพักเบรกนะครับ ขนมทานเล่นนะครับ สนใจติดต่อนะครับ เข้าไปดูได้ที่เพจเลยนะครับ ขนมอร่อยราคาถูกใจนะครับ ใครๆก็ทานได้ จัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมกันที่เพจมีนาเบเกอรี่แฮนด์เมดนะครับ โอเค ขายของเสร็จแล้วเข้าสู่เนื้อหาของเราเลยครับ ไป เรื่องเครื่องงอเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นประเด็นเลยนะครับสำหรับใครที่ซื้อมาใช้งานอย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่า iPad Air สี่ เป็น iPad ที่ใช้โลหะตัวเดียวกับ iPad Pro ปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็คือเป็นตัวปีเก่า ซึ่งมันเคยมีข่าวว่า iPad ตัวนี้งอนะครับ นั่งทับใส่เคสตกหล่นนะครับ มีการงอการบิ่นการชำรุดขึ้นมานะ ก็คือมันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่หลายๆคนนะครับพบเจอนะซึ่งปัญหาตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันเกิดจากตัวของเราเนี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือสาเหตุมาจากเราเลย วางไม่ดีนะครับ เผลอไปนั่งทับ หรือใส่เคสที่มีความไม่ยืดหยุ่นนะครับ เวลาดึงออกแล้วไม่ระมัดระวังก็ทำให้เครื่องมันงอได้เนาะ ก็สำหรับเรื่องปัญหาเครื่องงอเนี่ย ก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ บางคนก็เอาไปส่ง Apple Care นะครับ หรือบางคนก็ใช้วิธีการ เอาหนังสือหนักๆนะมาวางทับทับทับซ้อนๆกัน นะครับ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ จนกระทั่งโลหะมันค่อยๆคืนตัวนะครับ กลับมาเหมือนเดิม ซึ่งก็เป็นวิธีการที่ชาวเน็ตนะครับ แล้วก็คนที่มีประสบการณ์เนี่ยเขา บอกต่อๆกันมาเนาะ แต่ส่วนใหญ่ วิธีการแก้ปัญหาหลักๆ ก็คือเอาเข้าศูนย์นะครับ เอาเข้า Apple Care ซึ่งเวลาที่เราซื้อมาเนี่ย มันจะมีประกันมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มีข้อเสนอให้เราซื้อ Apple Care นะครับ เพื่อที่จะในเรื่องของการเคลมเมื่อ iPad ของเรามีปัญหานะครับ และนี่คือปัญหาใหญ่ที่สุดที่คนทั่วไปนะจะซื้อ iPad แล้วรู้สึกกังวลว่ามันจะงอ อือฮึ ปัญหาจอรั่วเนี่ย ก็เป็นประเด็นได้เหมือนกันสำหรับ iPad Air สี่ นะครับ อย่างที่คนทราบกันดี iPad Air สี่ เป็น iPad ที่ใช้หน้าจอ แอล ซี ดี หน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ จะมีเรื่องของการทำให้หน้าจอสว่างนะครับ หรือการแสดงผลเนี่ยโดยการใช้ ตัวไฟแบ็คไลท์นะครับ ทางด้านหลังในการส่องผ่านเข้ามาเพื่อให้ หน้าจอเนี่ยนะครับ แสดงผลขึ้นมาให้กับตาเราได้มอง ซึ่ง iPad Air สี่ เนี่ยบางเครื่องก็มีปัญหาในเรื่องของสีจอรั่ว บางคนอาจจะงงว่าสีจอรั่วคืออะไร สีจอรั่วนะก็คือ มันจะเป็นจุดสว่างสว่าง แปลกๆนะครับบนหน้าจอของเรา ซึ่งปกติเวลาเราเปิดหน้าจอสีดำหรือหน้าจอสีเดียวกันเนี่ย มันก็จะมีสีที่มัน เป็นสีเดียวกันทั้งจอนะครับ แต่ ถ้าเครื่องไหนที่มีปัญหาจอรั่วนะครับ เราจะสังเกตเห็นตามมุมขอบของ iPad มันจะมี แสงนะครับ สีที่มันสว่างมากกว่าจุดบริเวณอื่นนะครับ ที่โดดเด่นขึ้นมาเลย ซึ่งเท่าที่หาข้อมูลมาคือมันไม่ได้มีผลในเรื่องของการใช้งานนะครับ แต่มันจะมีผลในเรื่องของความรำคาญซะมากกว่า เวลาที่แบบ เราเอ่อเราเล่นตอนกลางคืนดูหนัง นะครับ หน้าจอมืดๆปุ๊บแล้วอยู่ดีมีจุดไฟขาวๆแวบขึ้นมา สว่างอยู่จุดเดียวทั้งจอเนี่ย มันก็เลยทำให้รู้สึกระคายเคืองตา แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าจอมันเสียหรือเปล่านะครับ หรือว่าแบบ รู้สึกว่าตัวเองได้ได้ iPad ที่มันแบบมันชำรุดอะเอาไปใช้งานนะครับทำให้ส่งผลต่อความรู้สึกของของเรานะครับ เพราะว่าราคามันก็ไม่ใช่ว่าจะถูกถูกไหม แล้วดันได้จอที่มันจอรั่วมา คือมันมันคือเหมือนของที่มีตำหนิ ก็เลยทำให้ มีคนเนี่ยตั้งประเด็นนี้ขึ้นมานะครับว่า iPad จอรั่ว มีปัญหาการใช้งานไหมดูยังไงเคลมได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ โดยส่วนตัวนะเป็นปัญหาที่ไม่ได้มีผลกับการใช้งาน แต่มีผล ในเรื่องของ สภาพจิตใจนะครับ ว่าเราได้ของที่มันมีตำหนิ มาใช้งานนั่นเองเนาะ ปัญหาข้อที่สามคือชาร์จแบตเตอรี่แล้วค้างอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน ซึ่งหลายคนเนี่ยสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ รวมไปถึง iPad ของผมเนี่ยก็ก็เคยเจอเหตุการณ์นี้เหมือนกันก็คือเสียบชาร์จไว้ นะครับ ช่วงกลางวันเสียบชาร์จไว้ แล้วก็ไปทำธุระตรงนู้นตรงนี้ นะมันก็ขึ้น ค้างอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็คิดว่าอ๋อมันก็คงจะ กำลังชาร์จอยู่ ก็วางทิ้งไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปทำธุระเหมือนเดิม กลับมาก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม ก็เลยเริ่มรู้สึกสงสัยว่า เอ๊ะ มันเป็นเพราะอะไร ก็เลยต้องไปหาข้อมูลนะครับ ได้คำตอบมาว่ามันเป็นที่ ระบบปฏิบัติการ มันมีการเอ่อเรียนรู้นะครับ ก็คือเมื่อเครื่องอ่ะมันถูกใช้งานมีอุณหภูมิที่สูง iPad จะชาร์จแบตเตอรี่ สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเครื่องอุณหภูมิสูง มันจะชาร์จสุดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะตัดการชาร์จเพื่อ เอ่อถนอมแบตเตอรี่ของ iPad ของเรานะครับ เมื่ออุณหภูมิของเครื่องต่ำลงนะครับ ไม่ได้ใช้งานอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ ที่พอที่พอเหมาะกับการชาร์จ มันก็จะชาร์จให้อัตโนมัติประมาณนั้น หลายๆคนก็มองว่ามันเป็นปัญหา หลายๆคนก็มองว่าเออมันก็ save ให้กับเรา โดยส่วนตัวผมมองว่า มันก็รู้สึกเคืองๆเหมือนกันนะ คือเราชาร์จตั้งใจแบบเราจะเดินทางไปข้างนอก เราก็ตั้งใจจะชาร์จให้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่ออกไปข้างนอกจะได้ใช้ได้อย่างเต็มที่ ปรากฏว่าค้างอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ขัดใจผมเหมือนกันนะ เป็นปัญหาของผมเหมือนกัน นะครับ ถ้าชาร์จแล้วแบบได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คงต้องรอต่อไปนะครับ เมื่อ โอ เอส อัปเดตเนี่ยมันอาจจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนาะ ไม่มีรูหูฟัง อันนี้มันก็เป็นปัญหาเว้ยทุกคน คือหลายๆคนเนี่ยเวลาเล่นเกมนะครับโดยเฉพาะพวก พับ จี Free Fire เนี่ยที่มันจำเป็นที่จะต้องใส่หูฟัง หรือดูหนังเพื่อให้ได้อรรถรสและหลายคนก็ ใช้หูฟังนะครับในการที่จะเสพ คอนเทนต์เสพเกมตรงนั้นนะเพื่อให้มันเกิดความสุขสนานแล้วก็ความบันเทิง แต่ทีเนี้ย iPad เนี่ยมันตัดรูหูฟังออก แล้วก็มารวมอยู่ใน ยู เอส บี Type C ทั้งหมด เมื่อเราต้องการที่จะใช้หูฟัง เราก็จะต้องไปซื้ออะแดปเตอร์มาแปลง หรือซื้อหูฟังใหม่ที่มันเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C ออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้หลายๆคนก็ก็เจอปัญหานะ เจอปัญหาเพราะว่า บางคนก็ไม่ได้อยากใช้อะแดปเตอร์นะครับ ก็คือเราอยากจะเสียบเล่นไปชาร์จไป ก็ต้องเสียสละให้กับรูชาร์จไปใช้กับหูฟังอย่างเงี้ย บางคนก็รู้สึกไม่ชอบ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปหาพวก ยู เอส บี Hub พวกอะไรมาทำให้เรา มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกนะครับ คือถ้าอยากจะฟังเพลงก็ต้องหาอะแดปเตอร์มา ก็ราคาก็ สามสี่ร้อย นะครับ หรืออย่างบางรุ่นที่มัน มีหลายๆรูหลายๆพอร์ตเนี่ยก็อยู่ที่ หกเจ็ดร้อย หรือบางรุ่นอาจจะเป็นพัน มันก็คือค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะ ใช้หูฟังเส้นเดิมของเรานะครับ มันมันมันอารมณ์เหมือนประมาณว่า Apple ต้องการให้เราไปซื้อ AirPods มาใช้งานควบคู่กับ iPad ของเขาอะนะ อะไรประมาณนั้นอาจจะเป็นแผนการตลาดทำให้เขาต้องตัดตรงนี้ทิ้งก็ได้ ซึ่งนี่ก็เป็นปัญหาหลายๆสำหรับหลายๆคนเหมือนกันนะครับ ก็คือรูหูฟังไม่มีนั่นเอง คีย์บอร์ดรวนคืออะไร คือ เวลาที่เราจะพิมพ์เนี่ยในแนวนอน ซึ่งมันเกิดเฉพาะแนวนอนด้วยนะ ที่ผมเจอเนี่ย คือตั้งแนวนอน เวลาพิมพ์นะครับ ไอตัวพวกชิปกับลอลิงเนี่ย มันจะไปอยู่ชิดกันซ้อนเป็นปุ่มเดียวกัน ทำให้เวลากดเนี่ยมันเอ๋อนะครับ กดลอลิงแล้วก็ดีดเป็นปุ่มชิปเฉยเลย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเครื่องอื่นเป็นเหมือนผมไหมนะ แต่เครื่องผมเนี่ยเป็น แล้วพอเจอปัญหานี้ปุ๊บ วิธีแก้ปัญหาคือพลิก iPad ขึ้นแนวตั้งครับ พลิกขึ้นแนวตั้งปุ๊บแป้นเหมือนเดิม แป้นออกมาปกติใช้งานได้ปกติ แต่พอพลิกกลับเป็นแนวนอนปุ๊บ แป้นคีย์บอร์ดซ้อนทับกัน ตรงนี้ผมก็พยายามหาคำตอบอยู่นะว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่คิดว่าคงจะเป็นที่ระบบปฏิบัติการนะครับ ที่ทำให้มันเกิดการ error แบบนี้บนแป้นคีย์บอร์ด และคิดว่าก็คงจะอัปเดตมาในไม่ช้าเนาะ เฮ้ย อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับใครที่ใช้ iPad Air สี่ ปุ่มเปลี่ยนภาษาเนี่ยถ้าเป็นใน iPhone หรือเป็น iPad รุ่นเก่านะครับ แป้นเนี่ยเวลาเปลี่ยนภาษามันจะมีรูปลูกโลก อ่ารูปลูกโลก แต่ iPad Air สี่ มันเปลี่ยนครับ มันจะขึ้นเป็น อีโมติคอนปุ่มหนึ่ง แล้วก็ เปลี่ยนภาษาอีกปุ่มหนึ่ง ถ้าสมมุติเราใช้ภาษาอังกฤษอยู่ มันจะมีกขคขึ้นมาปุ่มหนึ่ง แล้วก็มีรูปคนยิ้มนะที่เป็นอีโมติคอนปุ่มหนึ่ง หรือถ้าเราใช้ ภาษาไทยนะครับ มันก็จะแยกปุ่มเหมือนกันเลย ปุ่มภาษาอังกฤษปุ่มหนึ่ง แล้วก็ปุ่มอีโมจิอีโมติคอนปุ่มหนึ่ง ทำให้หลายๆคนที่ใช้แรกๆ เกิดปัญหามากก็คือหาปุ่มเปลี่ยนภาษาไม่เจอ แต่ที่จริงแล้วมันเปลี่ยนรูปแบบครับ มันเปลี่ยนจากลูกโลกเป็น รูปตัวภาษาเลย นะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ หลายๆคนอาจจะยังไม่คล่อง ซึ่งตัวนี้หลายคนที่เข้ามาใช้งานก็ต้องมีการปรับตัวเนาะ มีสมาชิกท่านหนึ่งได้โพสต์ถามผมในคลิปวิดีโอนะครับว่าเราจะสามารถดูหนังให้เต็มจอได้ไหมคะใน iPad ผมก็เลยตอบกับเขากลับไปว่าสัดส่วนหน้าจอมันไม่รองรับครับ
Oh my god!
ทำให้เราไม่สามารถที่จะดูหนังเต็มจอได้ เพราะอะไร เพราะว่า iPad เนี่ยมันมีหน้าจอที่ไม่ใช่เป็นแบบหน้าจอกว้างแบบแท็บเล็ตฝั่ง Android นะครับ คือพวกนั้นจะเป็นแบบ สิบหกต่อเก้า สิบแปดต่อเก้า อะไรประมาณนี้ คือมันเป็นแท็บเล็ตที่มีหน้าจอยาวแบบนี้ นะครับ เป็นหน้าจอยาว มันเหมาะสำหรับการ ดูหนังเล่นเกมมากๆนะครับ ก็คือหน้าจอมันเป็นหน้าจอที่กว้าง แต่ทีนี้ iPad มันเป็นหน้าจอที่แบบ เหมือนหนังสืออะ เป็นหน้าจอที่เหมือนหนังสือ คือมันเหมือนมันทำมาเพื่อ เอาไว้สำหรับจดบันทึก เอาไว้สำหรับอ่านหนังสืออ่านข้อมูล เอาไว้สำหรับทำงานอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือทำให้สัดส่วนหน้าจอเนี่ยมันมันดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่สำหรับการ การดูหนังฟังเพลงให้มันเต็มตา ดังนั้นเวลาที่เราดูหนังเนี่ยหน้าจอมันจะถูกลดขนาดลงมานึกออกไหมครับ แทนที่จะดูเต็มจอ มันก็จะแบ่งนะครับ มีแถบบนแถบดำแถบบนแถบล่างอย่างเงี้ยนะครับทำให้ มันดูไม่เต็มจอ และหลายคนก็ไม่ชอบ iPad ตรงนี้ ถึงแม้ว่ามันจะลื่นก็ตามที ก็เลยทำให้ บางคนเนี่ยก็เลือกที่จะแบบไม่เอาดีกว่านะครับ หันไปเล่น Samsung แท็บเล็ต แท็บ S อะไรประมาณนี้ไปเล่นทางนู้นแทน ซึ่งมันตอบโจทย์ในเรื่องของการดูหนังมากกว่า เอาละครับ และนี่คือข้อเสียของ iPad Air สี่ ที่ผมเจอด้วยตัวเอง แล้วก็ที่ไปสอบถามกับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มมานะครับ ก็จะมีประมาณนี้ นี่คือข้อเสียที่มันก็ไม่เชิงว่าเป็นข้อเสียที่ร้ายแรงนะครับ เพราะว่าบางอย่างมันจะต้องอยู่ที่การปรับตัว แล้วก็บางอย่าง เราก็ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง ก็เลยทำให้เรามองว่ามันเป็นปัญหาเนาะ แล้วเพื่อนๆนะครับที่กำลังใช้ iPad Air สี่ อยู่เจอปัญหาอย่างที่ผมพูดมาบ้างไหม หรือเจอปัญหาอื่นๆที่ผมยังไม่ได้พูดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ อย่างเช่นเคยครับ ถ้าเกิดว่าคุณถูกใจคลิปนี้ คลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ให้กับช่องนะครับ DOCMAW แบ่งปันของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนครับ รักษาสุขภาพช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดหนักเนาะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับ กินร้อนช้อนกลางล้างมือไม่เป็นในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงนะครับ แล้วก็สังเกตอาการตัวเองเป็นประจำ หมอแมวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ ครับ